สวัสดีครับคลิปนี้ผมสิมาซ่อมเครื่องซักผ้า ซัมซุงนะครับผมนี่ <coughs> เครื่องซักผ้าซัมซุงสิบเอ็ดกิโลนะครับผม ไปเบิ่งอาการเสียกันนะครับเด้อผมจะกดปุ่ม power นะครับผม สังเกตนะครับปุ๊บ นะครับหมุนเลยนะครับ กด กดปุ่ม power นี่หมุนเลยนะครับ นะครับ อาการนี้นะกดกดสตาร์ทบ่ได้นะครับรู้สึกว่าเขาจะปุ่มบอกนะครับ ยังบ่ได้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าเขาเอาปุ่มบอกหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าปกตินะกด power จะต้องไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการแก้ไขกันเลยนะครับตอนนี้ ซ่อมบอร์ดแน่นอนนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมขอแกะก่อนเด้อบัดนี้นะครับ บรรยากาศช่วงแรงๆครับประมาณห้าโมงนะครับห้าโมงแลงเนาะ โอเคครับเดี๋ยวขอแกะก่อน นี่ครับตอนนี้ผมถอดออกมาแล้วนะครับ จะเห็นว่าปุ่มสตาร์ทนะครับนี่นี่นี่ปุ่มสตาร์ทมันหักไปแล้วนะครับตัวนี้มันน่าจะหักเนาะ หักเกิดจากการกรอบของพลาสติกนะครับผมเพราะว่ารู้สึกข้างๆก็รู้สึกว่ามีปัญหาอยู่นะครับผมไม่แน่ใจเนาะ หรือยังไงนะครับแต่ว่าแน่ๆก็คือมีการซ่อมแซมมาแล้วนะครับมีการดัดแปลงนะครับนี่ มีการซ่อมมาบ้างนะครับ กับบ้างนะครับก็หลายเติบนะครับผมเนาะ น่าจะเป็น น่าจะเป็นบอร์ดที่เขาเอามา เฮ็ดเครื่องหยอดเหรียญนะครับแล้วเขามาใส่เครื่องนี้ครับไม่เห็นรูร่องรอยการเจาะนะ ไม่เห็นร่องรอยการเจาะถังนะครับว่า เวลาใส่กล่องหยอดเหรียญนะครับแต่บอร์ดตัวนี้น่าจะเอามานะครับเขาน่าจะเอามา เอามาเอามาไอ้บอร์ดของเครื่องหยอดเหรียญนะครับผม เพราะว่าเอาเขาเอาปุ่มสตาร์ทออกนะครับผมเนาะผมจะทำการใส่ปุ่มสตาร์ทนะครับแต่ว่าอาการที่กดสตาร์ทแล้วมันหมุนเนี่ย มันหมุนเลยเกิดจากตัวนี้นะครับผมมั่นใจว่าเป็นตัวไตแอกนะครับสองตัวนี้ครับตัวใดตัวหนึ่งนะครับนี่ช็อตอยู่นะครับแต่ผมจะเปลี่ยนทั้งสองตัวเลยนะครับผม นี่ไตแอกสองตัวนี้นะครับที่อยู่ใน heat sink นี่นะครับผม ผมจะทำการเปลี่ยนใหม่แล้วก็จะใส่ปุ่ม power ใหม่นะครับ ใส่ปุ่มกด ใส่ปุ่มสตาร์ทใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาปุ่มสตาร์ทมาเปลี่ยนนะครับตัวนี้นะครับเนาะ เอานี้นะครับผมได้ทำการผ่าบอร์ดแล้วนะครับ ผ่าบอร์ดดูด้านหลังนะครับดูลายแผ่นปิ้นนะครับผมนี่นะ นี่นะบอร์ดหน้านะ นะครับและนี่คือปุ่มสตาร์ทนะครับที่มันหักออก จริงๆแล้วเนี่ยผมผมสังเกตเบิ่งนี่ผมว่า ปุ่มพวกนี้เขาน่าจะหักออกหมดแล้วนะครับน่าจะเป็นเครื่องหยอดอ่าน่าจะเป็นบอร์ดของเครื่องหยอดเหรียญเนาะ แล้วเขาก็เอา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 ปุ่มนี้มา <coughs> เอาหัวแรงมาจี้จี้มันนะครับให้มันแบบ คือเอามาใส่ใหม่อ่ะพูดง่ายนะครับผม <coughs> เอาเป็นว่าตอนนี้ <coughs> ตอนนี้ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ปุ่มนะครับผมเนาะเท่าที่ผมดูนะครับ มันเกิดจากลายแผ่นปริ้นนะครับแต่ปุ่มนั้นมันไม่ใช่ของเดิมอยู่แล้วนะครับไม่เป็นไรเราก็ไปแก้ให้หลังตอนนี้มันปัญหาคือว่า แผ่นปริ้นนะครับตอนนี้ผมแกะ ไอ้พวกซิลิโคนนี่ออกนะกาวซิลิโคนจะได้เห็นลายแผ่นปริ้นง่ายๆนะครับ ตัวนี้คือปุ่ม ปุ่มสตาร์ทนะครับ ตัวนี้คือปุ่ม power นะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดนะครับ อันนี้ปุ่มสตาร์ทนะครับ มาดูมาดูปุ่มสตาร์ทตรงไหนนี่นี่นะครับนี่ปุ่มสตาร์ทจะให้เห็นชัดๆนะครับ ผมก็ไล่วงจรมาเรื่อยนะครับไล่ไล่วงจรมาเรื่อยนะครับนี่ นี่นี่ แต่จุดที่มันขาดอยู่บริเวณนี้นะครับนี่ <coughs> มันจะเป็นอ่านี่นี่แถวๆนี้นะครับนี่เป็นเป็นตรงนี้นะครับ มันขาดนะครับเพราะผมผมไล่มาเรื่อยนะครับไล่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 มานี่นี่นี่ไล่มานี่นะ แต่มันนี่ขึ้นมาเนี่ยปุ๊บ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 นะ มาจบที่เอ่อเดี๋ยวนะ ตรงนี้นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ อีกขาหนึ่งลงนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนแล้วถ่ายให้ดูวัดให้ดูนะครับ ว่ามันขาดจริงนะครับ แต่พวกนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดแล้วลองไล่เช็คดูนะครับ ปุ่มไหนที่เราจำเป็นต้องใช้งาน ตัวนี้น่าจะเป็นปุ่มระดับน้ำนะครับน่าจำเป็นต้องใช้นะครับ เดี๋ยวไล่ดูนะครับว่ามันกดได้ไหมเนาะ นะครับเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนเด้อบัดนี้ ผมจะมาไล่ให้ดูว่าจริงไหมนะครับ นะครับ อยู่อยู่ขานี้นะครับ กับขานี้เนาะ อยู่ขานี้ขานี้เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดูนะครับนี่แต่ผมจะโยงสายว่าใช้งานได้ไหมเนาะ ขอให้มันใช้งานได้นะ อันนี้คือเกิดจากลายปริ้นนะครับ เพราะว่ามันมัน มันลายปริ้นมันน้อยนะครับลายปริ้นมันเส้นเล็กนะครับ ผมแต่มันน้อยเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนเด้อ อ่า <coughs> มันก็จะลกๆหน่อยนะครับ ผม อ่า นี่ก้มลงมาอย่างนี้นะครับ ผม จะได้มองเห็นเนาะ โอ้ยเนาะอันนี้ก็ได้ นี่นะครับเนาะ เราจะเห็นมิเตอร์บนละบัดนี้ นะเดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวขยับกล้องจอหน่อยก่อน อย่างนี้มันจะไม่เห็นมิเตอร์นะโอ้ยตั้งยากแต่ว่า นี่นะครับเนาะ เอาถอยๆหน่อยเอา เออ อันนี้มิเตอร์ เดี๋ยวผมใช้อีกเลนส์หนึ่งดีกว่ามันจะได้มองง่ายๆนะครับเดี๋ยวใช้เลนส์วาย เลนส์วายนี่จะไกลเนี่ยจักหน่อยนะครับ แต่จะมองเห็นมิเตอร์นะ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นมิเตอร์กันนะนะนี่นะนี่นะเอานี่นี่เอาเอานี่ มิเตอร์คูณหนึ่งโอห์มนะครับมิเตอร์คูณหนึ่งโอห์มจะมีไฟ แอล อี ดี แสดง นะอย่างนี้นะครับ แดงอย่างนี้นะถ้ามันถึงกันมันจะแดงนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจุดนี้นะครับนี่จุดนี้นะนี่นี่ จุดนี้นะเดี๋ยวผมจิ้มจุดนี้กับจุดที่ผมบอกว่านี่นะครับ ไม่ขึ้นนะครับอ่าไม่ขึ้นสังเกตนะโอ้ยมิเตอร์ก็ไม่เห็นอีกแล้วบานนี้ เอาอาจจะบังเนี่ยจังหน่อยเนาะ ขอให้เห็นมิเตอร์นะฮะเอาผมจะจิ้มตรงนี้ โอ้ยก็บ่เห็นนำกันอีกแล้วบานนี้ จะเป็นยากเว้ย เอานี่เอาเห็นแค่มิเตอร์หน่อยๆเด้อเห็นแค่ไอ้ตัวแดงๆก็พอเนาะ เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเอาติดดีกว่าเอา เดี๋ยวเอาแดงก่อนเอาแดงก่อนแดงอย่างนี้นะครับถ้ามันถึงกันแดงอย่างนี้เนาะ ผมจะจิ้มตรงนี้นะครับจิ้มตรงนี้กับตรงนี้นะครับไม่ขึ้นนะครับอ่ะผมก็ขยับมาหน่อยเด้อตรงนี้เด้อขยับลายปินมาที่ตรงตำแหน่งที่ผมว่านี่เด้อเพราะมันขาดบริเวณนี้นะครับผมจะจิ้มตรงนี้นะ เป็นได้ครับแดงบ่เห็นบ่เคมิเตอร์แดงบ่นั่นแหละ นี่มันขาดบริเวณนี้นี่นี่นี่ปลายมิเตอร์พวกนี้มันขาดบริเวณนี้นะครับแต่ผมก็จะเชื่อมตัวนี้โยงมานี่เลยนะครับพอลายปิ้นมันน้อยนะครับ ส่วนตัวนี้มันไม่ขาดนะครับ แต่ว่าผมก็จะโยงนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะสังเกตแดงบ่นั่นแดงเห็นบ่ที่ผมว่านี่จิ้มตัวนี้ เนี่ยมันมีสองขาตัวนี้เองแค่นี้เองนะครับ ผม ก็ ใครเจอปัญหานี้ก็ลองไล่ไล่ลายเป็นปิ้นแผ่นปิ้นเบิ่งนะครับเพราะมันลายมันน้อยนะครับ แล้วก็ส่วนมากไอ้ตัวที่เขาไปแกะมานี่นะความชื้นความอะไรมันเข้าไปในบอร์ดเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นขี้เกลือเป็นยังเป็นไอ้นี่นะ มันก็เลยทำให้ลายเป็นปิ้นขาดนะครับ ไปกัดลายทองแดงนั่นเองนะครับนะเพราะว่าอันนี้มันมันน่าจะไปทำบอร์ดหยอดเหรียญแหละ จริงๆไอ้บอร์ดเครื่องนี้ก็ไม่ใช่เครื่องไม่ใช่บอร์ดของของเดิมมันนะ เขาไปเอามาเนี่ยแบบหยอดเหรียญเนี่ย แล้วก็มาเชื่อมมาอะไรเอาเนี่ย ผมก็ต้องมาแก้ไขให้ปุ่มมันใช้งานได้นะ โอเคเนาะเดี๋ยวผมต้องการบัดกรีสายก่อนนะครับ ผมจะทำความบอร์ดสะอาดบอร์ดว่าเออมันถึงกันไหมแต่ละจุดปุ่มที่จำเป็นเนี่ยที่ผมจะต้องเอามาใช้เนี่ยคือปุ่มที่จำเป็นเดี๋ยวพลิกมาเบิ่งก่อน ตัวไหนมันจำเป็นนะครับ มันจะมี เอากับหัวกับหางอีกเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันใดปุ่มระดับน้ำระดับในจำเป็น มีปุ่มปั่นแห้งเนี่ยที่แน่สามปุ่มนี้มีปุ่มซักปุ่มล้างปุ่มไอ้ปั่นแห้งนะครับ แล้วก็มีปุ่มระดับน้ำนะครับนี่สามสี่ห้าปุ่มจำเป็นต้องใช้ ผมจะต้องหาปุ่มมา มามาใส่ถ้ามันใส่ได้นะ อันนี้ปุ่มสตาร์ทนี่ตัวนี้เนาะ โอเคส่วนนี้ก็จะเป็นพวกอ่าไม่แน่ใจเดี๋ยวไปดูหน้าหน้าหน้าไอ้หน้าแผงมันมันเขียนว่าอย่างไรเนาะ โอเคนะครับวันนี้ผมรู้จุดเลยแหละผมก็จะทำการโยงสายนะครับ มันเกิดจากลายแผ่นปิ้นนะโยงสายให้มันเรียบร้อยแล้วก็มาแสดงให้เบิ่งว่ามันเปิดติดกันแล้วกันเนาะ เอาตามนั้นนะครับเนาะจะง่ายเนาะ ครับผมบัดตอนนี้ผมได้ทำการบัดกรีสายนะครับ มามาเบิ่งกันนะครับ ก่อนที่ผมจะไปลอง test ให้เบิ่งนะครับ เห็นไหม ตัวใดที่ผมวัดมึงคาดว่าเออมันจะมีโอกาสที่จะขาดนะครับแต่ไอ้สองเส้นเนี่ยมันขาดไปแล้วนะครับ ผมก็ต่อไปแล้วนะครับ แต่ส่วนที่เหลือนะก็มีคือการตัวขาดนะครับ ซึ่งมันเป็นปุ่มของ ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวสั่งปั่นแห้งนะครับมันจำเป็นนะครับจำเป็นต้องใช้นะครับ มันจะมี <coughs> ตัวที่ผมเน้นๆคือมีปุ่ม power นะ start ปั่นแห้งนะครับ ระดับน้ำนะครับ จะมีอยู่ สองสามอย่างนะครับนอกนั้นก็ปล่อยมันนะครับ ผม ได้ไม่ได้ก็สั่งมันเพราะปกติเขาก็แค่กดปุ่ม start แล้วก็ปุ่มเปิดแล้วปุ่ม start ไปเลยนะครับ ผมเนาะ โอเค วันนี้ผมก็สิไปลองให้เบิ่งกันเลยนะครับเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนจุดที่ผมบัดกรีมีอย่างเนี้ยนะครับนี่ ผมบัดกรีไปนะเดี๋ยวผมจะเอา กาวซิลิโคนอุดอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้เนาะ ส่วนตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมบอกไว้ก่อน อ่าเดี๋ยวนั้นนะ เบิ่งก่อนอุ้ย กระตอนกระเตียน บานนี้ ที่แรกนะครับ ที่แรกต้นคลิปนะครับ ผม เอ่อเปิดปุ่ม power มาเนี่ย มอเตอร์ทำงานเลยหมุนเลยนะครับ หมุนทางเดียวเลยนะหมุนบ่เซาจากเทื่อนะครับ ผมก็เลยแกะออกมานะแกะออกมาทำความสะอาดเนาะคือมันเป็นยางเนาะ ซิลิโคนมันเสื่อมสภาพเป็นยางมันจะพอเป็นยางเป็นน้ำมันจะเป็นสื่อนะครับเป็นสื่อไฟฟ้านะครับ มันจะทำให้ สัญญาณเนี่ยอาจจะล่วงล่วงไปถึงขาเกตนะครับแล้วก็มันก็จะให้ในสัญญาณนั้นไหลเลยนะครับกระแสไหลเลยนะครับระหว่าง ไอตัวขาของไตแอกนะครับผมเนาะไม่ต้องอธิบายลายนะครับนี่สองตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้เขาล่างแล้ว ปกติแล้วครับใช้งานได้แล้วนี่ ล้างสะอาดแล้วนะเดี๋ยวผมจะเอาซิลิโคนอุดอีกทีตอนจบนะครับตอนชีประกอบตัวนี้เอาไปลองซะก่อนนะว่ามัน test มันก่อนนะมันใช้ได้หรือไม่ได้เนาะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปลองเลย ไป มาครับบัดนี้ผมได้ทำการเสียบปลั๊กแล้วนะครับผมจะลองให้เบิ่งเลยนะครับ หลังจากที่ เชื่อมสายวงจรที่มันขาดเสร็จเรียบร้อยนะผมจะมากดปุ่ม power เลย ปึ้งนะครับเห็นบ่ กดปุ่ม start นะครับผมปึ๊ก นั่นแน่ หมุนขวาหมุนซ้ายเห็นไหมครับหมุนสองทางได้แล้วนะครับผม อันนี้คือช่างผ้าปกตินะครับมาฟังเสียงโซลินอยครับอันนี้ นะครับโซลินอยทำงานนะครับเปิดน้ำโอเค เดี๋ยวจะมาลองปั่นแห้งลองเบิ่งเนาะ กดใหม่ครับปึ๊ก นี่นะครับปั่นแห้งกดสตาร์ท ได้บ่นี่คือผมเน้นตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้ได้นะครับมันปั่นแห้งได้จบนะครับการทำงานนะครับผมเนาะ เออโอเค เดี๋ยวมารอเบิ่งกันครับผม แล้วก็ก่อนที่ผมจะประกอบแล้วผมจะลองของจริงเลยน้ำไหลอ่ะเกือบถือปลั๊ก เป็นยังครับนิดหน่อยนะครับน้ำไหลออกแล้วนี่ น้ำมันค้างจากฝนตกนะครับผมเนี่ย ถังปั่นแห้งแล้วครับผม ว้าวเยี่ยมครับผม ปั่นแห้งแล้วนี่ อืม เปิดฝาบ่ทำงานนะครับปิดฝา ทำงานต่อ ครับเปิดฝาโอ้เปิดฝาแสดงว่าเขาไปต่อตรงแล้วครับนี่ เขาต่อตรงไปแล้วนะครับ เปิดสวิตช์แล้วมันบอมห้องเนี่ย อืมโอเค บัดนี้ผมก็จะหยอดกาวแล้วก็ประกอบเข้าให้มันเรียบร้อยแล้วผมจะเทสการซักผ้าจริงๆกันเลยนะครับ ซักผ้าปั่นแห้งให้มันเรียบร้อยนะครับผมโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวผมขอ ทำประกอบให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม ครับผมวันนี้หลังจากที่ผมได้ซ่อมเซตที่สั่งเซตนะครับผมก็ทำความสะอาดนะเพราะว่าผมจะส่งลูกค้าเขามาแรงนี่นะบัดนี้ผมสิมาลองเครื่องสะก่อนนะครับให้เบิ่งนะครับเด้อ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเปิดน้องตอนนี้มันก็อยู่กลางแดดนะครับเพื่อนผมก็บ่มีมองซ่อมนะครับผมเอากดสตาร์ทเออกดเปิดก่อนปึ๊ก นะครับ ผมจะกดเลือกระดับน้ำก่อนนะครับเด้อ ระดับน้ำเอาต่ำสุดก่อนนะครับเนาะกดสตาร์ทนะครับผมนะ ตอนนี้น้ำผมใส่เข้าไปแล้วนะครับเห็นบ่ซักเลยนะครับผมใส่เข้าไปแล้วนะครับ ผมลองก่อนแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เครื่องก็เออเอาตามนี้นะครับก็ทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆพอได้ อันส่งลูกค้าได้นะครับมันเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ซักแล้วนะครับเนี่ยเปิดฟ้าได้ครับรุ่นนี้เพราะว่าสวิตช์เขาต่อตรงตั้งแต่ต้นๆแล้วนะครับผมเนี่ย ซักได้แน่นอนนะครับ ขอบคุณนะครับที่เขามาชมคลิปวิดีโอปั่นแห้งก็ได้นะครับพี่น้อง เออเอาเดี๋ยวผมเช็คได้เบิ่งนะครับปั่นแห้งเนาะ กดปันแห้งนะครับมันก็จะ มันก็จะเปิดน้ำออกนะครับผม ทำเบิ่งเด้อนั่นดี นะ มันแห้ง มันได้แน่นอนนะครับคือสั่งงานได้ปกตินั่นเองนะครับ เอาซักต่อเขา อ่าเดี๋ยวกดระดับน้ำก่อน นะครับอันนั้นน้ำต่ำสุดนะครับเพราะว่าเขาเราได้ระดับแล้วนะครับ น้ำกระไดนะครับพี่น้องโอเคนะครับเนาะตามนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอผมก็ได้ฝากกดติดตามให้น้ำเนี่ยนะครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่กดติดตามให้ผมมาโดยดีตลอดนะครับมือหนึ่งก็ เป็นที่น่าพอใจนะบางเที่ยกับมือละสิบคนนะครับสิบคนแล้วแต่หาคนหกคนแล้วแต่ขอคนมีมีคนติดตามผมตลอดนะครับเพราะว่าผมนี่ รับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วจังหวัดสกลนครนะครับ อันใดก็ได้นะครับที่ผมซ่อมได้ก็คือนั่นแหละครับบางทีผมก็ไปเลือกนะทุกอย่างนะซ่อมบ่ได้เขาก็บ่ได้เก็บเงินเนาะพี่น้องมันบ่แม่นว่าซ่อมได้ทุกอย่างนะครับผมก็บ่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับแต่ส่วนมากแล้วผมซ่อมได้หมดนะครับโดยเฉพาะเครื่องซักผ้านะพี่น้องเด้อฝากนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้ครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ